ที่บัญชีหลักทรัพย์ฟิลลิปแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ อย่างที่บอกเป็นลูกค้าเก่าที่มีบัญชีหลักกับหลักทรัพย์ฟิลลิปอยู่แล้วนะคะ ให้เขานะคะโหลดแอปนะคะ Fund Supermart Plus นะคะ หลังจากโหลดแอป Fund Supermart Plus แล้วนะคะ ก็ให้นะคะ ลูกค้า ล็อกอิน User Password ของตัวเองนะคะ เข้าบัญชีนะคะ หลังจากล็อกอินนะคะ ก็คือให้คลิกไปที่เมนูกองลดหย่อนภาษีนะคะ หลังจากคลิกไปที่เมนูกองลดหย่อนภาษีนะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่เคยมีนะคะ กองลดหย่อนภาษีนะคะ หรือว่ามีไม่ครบนะคะไม่ยังไม่เคยส่งชุด Fund Connect นะคะ มันจะ pop up เมนูนี้อัตโนมัตินะคะ เมนู ปลดล็อกนะคะ บัญชี Tax Saving Funds นะคะ pop up อัตโนมัติเลยนะคะ หลังจากที่มัน pop up เมนูนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ นะคะ คลิกดำเนินการนะคะ มันจะมีตัวข้อกำหนดและเงื่อนไขของการเปิดบัญชีกองทุนรวมลดหย่อนภาษีให้ลูกค้าอ่านนะคะ หลังจากลูกค้าอ่านไปจนถึงหน้าข้างล่างสุดนะคะ มันจะขึ้นเมนูให้กดยอมรับนะคะ หลังจากกดยอมรับนะคะ ให้กดดำเนินการนะคะ หลังจากกดดำเนินการนะคะ มันจะขึ้นเมนูให้อัปเดต เค วาย ซี นะคะ ก็คือให้ลูกค้าเช็คนะคะ ชื่อนามสกุลถูกต้องไหม ที่อยู่ส่งเอกสารถูกต้องหรือไม่ ตามที่เคยให้ไว้ตอนเปิดบัญชีนะคะ เบอร์โทรนะคะ ที่เคยให้ไว้กับตอนเปิดบัญชีนะคะ กับเบอร์โทรที่ใช้ โอ ที พี เหมือนกันไหมนะคะ อีเมลนะคะ ถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็มันก็จะโชว์รายละเอียดผู้แนะนำการลงทุนนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ หลังจากที่ลูกค้าอัปเดต เค วาย ซี นะคะ เขาจะให้แนบนะคะ ก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะ อันนี้ก็คือว่าถ่ายรูปจากตัวจริงได้นะคะ เขียนลงบนกระดาษขาวนะคะ กรณีขีดคร่อมนะคะ ใช้คำว่าใช้สำหรับเปิดบัญชีกับบรฟิลิปนะคะ และซื้อขายกองทุนนะคะ ใช้ประโยคนี้เท่านั้นนะคะ กรณีที่แนบ Book Bank นะคะ ให้แนบ Book Bank ให้ตรงกับตอนเปิดบัญชีครั้งแรกนะคะ สมมติว่าเราเปิดบัญชี กับ Paper ไว้นะคะ เลือกธนาคารอะไรไว้ก็คือให้ใช้ธนาคารนั้นสาขานั้นนะคะ หลังจากแนบสองอย่าง
ขอ
ค่ะ ถามได้นะคะ
อ่าคุณหญิงครับขอแทรกนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยอย่างเช่นผมเป็นต้นก็ได้บางทีเนี่ย เขามี iPad ใช่ไหมครับเขาถ่ายรูปบน iPad แล้วก็
ค่ะ
เขาคร่อมด้วยปากปากกาก็คือว่าใช้ Apple Pencil เนี่ยหรือว่าปากกาอะไรก็แล้วแต่ขีดคร่อมเป็นชื่อเรียบร้อย
ใช้ปากกา iPad ได้ค่ะ
นะโอเค ก็คือไม่จำเป็นต้องถ่ายบนกระดาษขาวก็ได้ ก็คือเลือกรูปจาก ตัว iPad ขึ้นมาเลยก็ได้เนาะ
ได้ค่ะถ้าเรามี
ใช่ไหมครับ
Memory ไว้เราใช้จาก Memory ได้ค่ะ ก็เขียนจากปากกา iPad ได้ เพราะว่ามีเคสที่ลูกค้าส่งจากปากกา iPad ก็ก็ผ่านค่ะ
ก็ผ่านเนาะไม่ต้องเปลืองกระดาษเนาะโอเคได้ครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องใช้กระดาษเลยก็ได้ ถ้าเรามีไฟล์รูปของเราอยู่แล้วนะคะทั้ง book bank บัตรประชาชน book bank ก็ให้ให้โชว์ชื่อธนาคารนะคะ สาขาแล้วก็ชื่อบัญชีนะคะ เลขที่บัญชีนะคะ ให้ตรงกับตอนเปิดบัญชี อ่าอันดับถัดไปนะคะ
ครับผม
อ่าขอบคุณนะคะสำหรับคำถาม อันดับถัดไปหลังจากประเมิน เค วาย ซี ลูกค้าจะต้องประเมิน success ใหม่นะคะก่อนนะคะ หลังจากประเมิน success ปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นนะคะ โอ ที พี นะคะ โอ ที พี เนี่ยจะตรงกับเบอร์โทรที่เคยให้ไว้ตอนเปิดบัญชีนะคะ หลังจากใส่ โอ ที พี แล้วนะคะ รออนุมัตินะคะ ประมาณ หนึ่ง วันทำการถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่า รออนุมัติแล้วไม่ได้รับนะคะ ติดขัดยังไง contact กันมาที่ ไอ ซี หาดใหญ่ได้นะคะ เดี๋ยวเราช่วยตามให้นะคะ อ่ะนะคะ ถ้าเราจะตรวจสอบสถานะนะคะของเอกสารนะคะทำยังไงนะคะ ก็ลูกค้าสามารถล็อกอินที่แอปได้เลยโดยตรงนะคะ ถ้าเกิดว่า status รออนุมัติอย่างที่บอกนะคะ ข้ามไปหนึ่งวันทำการก็แจ้งมาให้ ไอ ซี ช่วยตามนะคะ แต่ถ้ามันไม่ผ่านยังไงนะคะ เราลองเช็คเมลดูนะคะ มันจะมีเมลหรือว่า เอส เอ็ม เอส นะคะไปที่ลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่ที่ไม่ผ่านก็จะเป็นบัตรประชาชนขีดคร่อมผิด ขีดคร่อมผิด แล้วก็ตัว Book Bank นะคะไม่ตรงกับตอนเปิดบัญชี หรือว่ามันถ่ายมาไม่ชัดเจนนะคะ อย่างที่บอกว่าต้องมีชื่อธนาคาร สาขา เลขที่บัญชี แล้วก็ชื่อนามสกุลลูกค้านะคะ ถ้าโชว์ไม่ครบหรือว่าไม่ชัดเจนเนี่ย บางครั้งบางทีอาจจะมีการ reject ให้เราแก้ไขนะคะ เมื่ออนุมัติแล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่ล็อกอินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ บลจเลยนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อออนไลน์ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องส่ง paper แล้วนะคะ ก็สะดวกนะคะ โอเค จบอย่างรวดเร็วนะคะคำถามมีเพิ่มเติมอีกไหมคะ
สอบถามครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เลขที่ผู้ถือหน่วย ลงทุนสำหรับ กรณีกองทุนลดหย่อนภาษีของแต่ละบลจนี้ สามารถเช็คได้ไหมครับลูกค้าสามารถเช็คได้ไหมหรือว่าตัวแทนสามารถเช็คได้ไหม
กรณีเลขที่ผู้ถือหน่วยนะคะ ลูกค้าไม่สามารถเช็คได้ค่ะ เพราะมันเป็นออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ระบบจะจะเป็นระบบหลังบ้านนะคะ ก็คือสามารถ contact มาที่ ไอ ซี หาดใหญ่ก็เดี๋ยวจะช่วยเช็คให้ค่ะ
ตัวแทนก็ตัวแทนก็เช็คให้ไม่ได้เหมือนกันต้อง
อ่าใช่ค่ะ ตอนนี้ระบบมันจะเป็นเอ่อ generate ไปเป็น หลังบ้านอีกทีอะค่ะ ก็ยังไงก็แจ้งมาเป็นเคสเคสดีกว่า เพราะบางบางทีอย่างที่บอกพอเปิดไปใช้ได้ทั้ง ยี่สิบ บลจ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้มีทำการซื้อออเดอร์นั้นๆมา มันก็จะไม่โชว์เลข unit holder อะค่ะ
แล้วตัวหนังสือรับรองการ
หักภาษี
ซื้อการขาย
อ่า
ใช่ ทางทางบลจ ส่งให้กับ ตามที่อยู่ไหมครับหรือว่าจะส่งมาเป็นอีเมลหรือว่าจะส่งเป็นอะไร
อ่า
ภายในระยะเวลา
โดยทั่วไปนะคะตอนที่ให้กรอกออนไลน์เห็นไหมคะที่บอกว่าจะมีการนะคะให้ลูกค้าเนี่ยยืนยันใน เค วาย ซี ว่าที่อยู่ส่งเอกสารเป็นที่ไหนนะคะทุกบลจนะคะมีกำหนดของกลต นะคะว่าจะต้องส่งเป็น paper ให้ลูกค้าทุกรายนะคะที่มีการซื้อกองทุนลดหย่อนภาษี หนึ่งอย่างที่ลูกค้าต้องได้คือ paper นะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสำเนาบางบลจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้นะคะกรณีไม่ได้รับ paper จากไปรษณีย์นะคะก็คือสามารถ contact มาดาวน์โหลดได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย
contact contact ไปที่ไอซีหาดใหญ่ครับหรือว่าไง
ใน contact ไอ ซี หาดใหญ่ได้เลยค่ะเดี๋ยว ไอ ซี หาดใหญ่ช่วยประสานงานให้นะคะถ้าเกิดว่า
ปกตินี่หนังสือรับรอง มันจะส่งภายในระยะเวลากี่วันหรือว่ากี่เดือนนะครับจาก
ไปรษณีย์นะคะ
จาก
โดยทั่วไปนะไปรษณีย์เนี่ยจะส่งหลังจากที่ปิดปีปีภาษีนะคะอย่างเช่นลูกค้าซื้อปีหกสี่นะคะก็เดือนมกราปีหกห้านะคะทุกๆบลจต้องทำการส่งให้กับลูกค้านะคะถ้าเกิดว่าส่งไปรษณีย์ให้กับลูกค้าอย่างช้าที่สุดเนี่ยประมาณกลางเดือนกุมภานะคะต้องได้รับ ถ้ากลางเดือนกุมภาไม่ได้รับนะคะก็สามารถ contact มาที่ ไอ ซี หาดใหญ่จะช่วยประสานงานออกตัวสำเนาให้นะคะ process มันส่วนใหญ่จะประมาณนี้เลยทุกบลจเขากำหนดอยู่แล้วว่าต้องมีเป็น paper ส่งไปรษณีย์ให้หนึ่งชุดนะคะอืม ช่วงมกราค่ะอืม มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ใช่ไหมมาเหรอ ไม่ได้เป็นโควิดใช่ไหม
พี่พี่มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ ช่วงนี้ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะโควิดระบาดเยอะมากเลยนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล
ถามเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับอ่ากองทุนลดหย่อนภาษีได้นะครับขอถามแล้วกันนะครับยังไม่มีคำถามเนี่ยผมขอถามนะครับคุณหญิง
ได้ค่ะได้
เอ่อ กองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยสามารถสับเปลี่ยนกองทุน ได้ไหมครับแบบออนไลน์ตอนนี้
ตอนนี้นะคะสับเปลี่ยนกองทุนนะคะบางบลจเนี่ยให้ทำผ่านเมลนะคะบางบลจเนี่ย ให้ส่ง paper ตัวจริงอยู่นะคะเรื่องของการสับเปลี่ยนกองทุนนะยังไม่สามารถที่จะทำออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
เป็นเคส by เคสแล้วกัน
เพราะว่ามันยัง ติดเงื่อนไขของบลจอยู่ <laughs> ซึ่งเราก็พยายามประสานงานอยู่ค่ะอาจจะเป็นเฟสถัดไปนะคะหลังจาก
ครับ
ชุดเปิดบัญชีออนไลน์นี้ใช้ไปเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นเป็น เป็น โปรเจกต์ถัดไปที่เราดิวกับทางบลจให้สามารถทำออนไลน์ในเรื่องของการสับเปลี่ยนได้ค่ะ เราต้องรอกันนิดนึงนะคะ พี่ๆลองใช้ตัวชุดนี้ไปก่อนนะคะ ชุดชุดเปิดบัญชีออนไลน์นี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็จับจองลูกค้าเก่าก่อนได้นะ ให้ลูกค้าเก่าไป up เป็น Fund supermart Plus นะคะ แล้วก็มาปลดล็อกเมนูนะคะ จะได้ ไป contact ลูกค้านะเยี่ยมลูกค้านะคะ โอเค มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ช่วงนี้ตลาดหุ้นหรือว่าต่างประเทศนี้จะเป็นช่วงขาลงตอนนี้ถ้า ลูกค้าซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ นี้ หรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นี้แนะนำเป็นกองทุนประเภทประเภทไหนครับ
อ่าตอนนี้นะคะ
บลจไหนครับเป็นไอเดียให้คุณเรียน
อ่า เป็นไอเดียนะคะก็คือว่าตอนนี้ถ้าถ้าสถานการณ์ระยะสั้นก่อนมันจะมีระยะสั้นกับระยะกลางระยะยาวในระยะสั้นนะคะตลาดมันผันผวนนักวิเคราะห์ก็จะแนะนำให้เข้าเป็นกลุ่มเอเชียก็จะเป็นจีนเวียดนามแล้วก็อินเดียนะคะแล้วก็ไทยนะคะ ก็จะจะให้หลบความร้อนแรงของของ สถานการณ์นะคะแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยเขาก็ยังแนะนำหุ้นทั่วโลกอยู่นะคะ ตามตามที่นักวิเคราะห์เคยแนะนำไว้เมื่อตอนเดือนมกรานะคะก็ ที เอ็ม บี จี คิว จี ยังแนะนำอยู่นะคะ เค เอฟ จี Band ยังแนะนำอยู่นะคะ ทีวินยังแนะนำอยู่ พี ซี Green ยังแนะนำอยู่ค่ะ